ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้นะครับถ้าท่านเดินทางไปพบกับพี่น้องเกษตรกร ทั่วทุกหัวระแหงของประเทศไทยคำเดียวที่เขาร้องก็คือ ปุ๋ยแพงแพงมหาโหดแพงมหาศาล ยิ่งเกิดภาวะสงคราม ในยุโรปด้วยแล้วนะครับ ก็ยิ่งส่งผลมาใหญ่เลยรัฐบาลกำลังวิ่งกันตีนขวิดเลยครับเพื่อจะแก้ปัญหาปุ๋ยแพงพยายามจะไปหาจากประเทศอื่นหัวเชื้อหัวเชื้อปุ๋ย หรือจะต้องทำปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์อะไรขึ้นมาตอนนี้ป่วนมาก ในฐานะที่ท่านคลุกคลีกับธุรกิจตรงนี้นะครับท่านมองว่าสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำ หรือทำไปแล้วเนี่ย จะใช้วิธีไหนจะถึงใจพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับขอบคุณครับเนื่องจากว่าผมเองก็อยู่ในวงการของธุรกิจปุ๋ยแล้วก็ อดีตเคยเป็นนายกสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทยสามสมัยนะ ผมคิดว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้รัฐบาลอาจจะไม่ทราบล่วงหน้านะและทุกคนก็ไม่ทราบ แต่สิ่งที่ผ่านมานะฮะรัฐบาล ก็มาแก้ปัญหา พอสมควรนะและสิ่งที่ณเวลานี้รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ได้ปลด ในการที่ควบคุมราคานั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าท่านยังควบคุมราคาราคาพ่อค้าที่นำเข้ามันเป็นต้นทุนที่สูงกว่า ราคาควบคุมเพราะฉะนั้นพ่อค้าเขาก็ไม่กล้านำเข้าก็ทำให้ภาวะ ขาดแคลนปุ๋ยแล้วก็ราคาปรับขึ้นนะฮะนั่นสิ่งนั้นสิ่งที่รัฐบาลแก้แล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ผมคิดว่าเป็นแนวความคิดที่ถูกต้องนะฮะ ส่วนที่สองเนี่ย ภาวะของการที่สงครามที่ระหว่างรัสเซียกับ ยูเครนเรายังไม่แน่ใจว่าจบเมื่อไหร่ โดยเฉพาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรานำเข้าจาก ยูเครนและรัสเซียโดยเฉพาะรัสเซีย เป็นวัตถุดิบหรือปุ๋ยสำเร็จรูปมากพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระยะตรงนี้เขายังรบกันอยู่ก็ทำให้ภาวะขาดแคลนต่อเนื่องนะฮะ สิ่งที่รัฐบาลต้องแก้อีกตัวหนึ่งก็คงจะต้องให้ ความรู้ในการใช้ปุ๋ยสูตรต่ำ นะอย่าให้ความรู้เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว เพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยธาตุอาหารมันมีไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องให้ความรู้ในการใช้ปุ๋ยสูตรต่ำ นะปกติเราใช้ปุ๋ยสูตรสูงซึ่งกระสอบละ หกเจ็ดร้อย นะฮะที่เกษตรกรรับได้ และไป cover กับสินค้าเกษตรโดย ช่วงก่อนนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยทุกตัวขึ้น อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมากพอสมควร เพราะฉะนั้น ตัวปุ๋ยต่อไปข้างหน้าถ้าเป็นปุ๋ยสูตรสูงก็ตกกระสอบละพันกว่า แต่ราคาสินค้าเกษตรไม่ต้องขยับในตรงนั้น เพราะต้องย้อนกลับมาใช้ปุ๋ยสูตรต่ำ ให้ความรู้แก่เกษตรกรนะฮะ ก็อยู่ในประมาณ หกเจ็ดร้อย ก็ปกติ ทีนี้มันอาจจะทำให้ผลผลิตตกบ้างนิดหน่อย แต่เราก็ต้องให้ความรู้ว่าระหว่างปุ๋ยหกร้อยกว่าบาทกับพันกว่าบาทมันต่างกันห้าหกพันแต่ผลผลิตต่างมันยังมีกำไรอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าภาครัฐให้ความรู้ตรงนี้นะฮะผมคิดว่า น่าจะช่วยได้มากพอสมควรหรือใช้คู่กับปุ๋ยอินทรีย์นะฮะหรือใส่ปุ๋ยสูตรต่ำแล้วใช้แม่ปุ๋ยเข้าไปเสริมนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นปุ๋ยสูตรต่ำเนี่ย เราสามารถตันหนึ่งผลิตได้สามตันถ้าปุ๋ยสูตรสูงเราผลิตได้สองตันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำให้ ขาดแคลนปุ๋ยเข้าไปใหญ่เพราะพ่อค้า การนำเข้าเวลานี้มันลดลงลงเนื่องจากว่ามันจะถึงฤดูกาลแล้ว ก็ บางท่านก็ไม่กล้านำเข้าหรือแม้แต่นำเข้า ก็นำเข้าแค่ห้าสิบเซนเพราะอะไรเพราะว่า ยกตัวอย่างเมื่อก่อนอย่างยูเรียตันละหมื่นนะฮะ อ่า เราใช้หมื่นตันเราเราใช้ร้อยล้านแต่ตอนนี้ห้าหมื่นตันใช้ถึงสามร้อยล้าน อันนั้นคือผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะไปขยายวงเงินสองสามตัวสองสามเท่าตัวจากแบงค์ได้เพราะทุกท่านก็ต้องลดการนำเข้าเพราะใช้เงินมากพอสมควรเพราะเมื่อใช้เงินมากการนำเข้ามาปุ๋ยน้อยลงเราจะต้องให้ความรู้เกษตรกรยังไง ที่ใช้ปุ๋ยสูตรต่ำนะฮะเพราะปุ๋ยสูตรต่ำหลายบริษัทก็ใช้กันอยู่แล้วแล้วก็ใช้ได้ผล แต่เพียงว่าไม่ทันใจของเกษตรกรเพราะถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยสูตรต่ำราคาหกเจ็ดร้อยมันจะไป cover กับสินค้าเกษตรหรือปีและถ้ารัฐบาลสามารถผลักดัน ราคาสินค้าเกษตรขึ้นไปอีกนะไอ้นี่คือเกษตรกรอยู่ได้ทันทีเลยนะสิ่งที่ผมคิดว่าพอรัฐบาลปลดล็อกตรงนี้ก็ผมว่าถูกต้องแต่ เป็นห่วงว่า วัตถุดิบยังไม่พอนะฮะเพราะต้องไปแนะนำโดยทางกรมวิชาการนะให้ความรู้ว่าปุ๋ยสูตรต่ำ เอ็น พี เค อยู่ระดับไหน บางครั้งเนี่ยเกษตรกรเนี่ยใช้ปุ๋ยสูตรสูงเอาไปทิ้งด้วยซ้ำพืชระยะสั้นเนี่ย ยังใช้ไม่หมดละลายไปหมดแล้วต้องทิ้งแล้วก็เหลือด้วย เพื่อเราจะทำไงเซฟ ปุ๋ยด้วยลดการนำเข้าเพราะการนำเข้าเนี่ยแน่นอนจะลดการนำเข้าน้อยกว่าเดิมเพราะใช้วงเงินเยอะมากมหาศาลตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะศึกษาแล้วก็ให้ความรู้ตรงนี้เพื่อช่วยเกษตรกร ที่จะเข้าฤดูกาลอีก สองสาม เดือนข้างหน้าครับ
ครับผมผมขอความรู้นิดในฐานะที่คนไม่รู้ว่า
ครับ
ปุ๋ย สั่งตัดนะอันนี้เราทราบแล้วให้ให้ตรงกับความต้องการของพืชคือไม่ต้องรวมกัน
ครับ ครับ
เอ็น พี เค
ครับ
แต่ปุ๋ยสูตรต่ำ มันคืออะไรและและทำไมราคาถูก ปัจจุบันใช้ปุ๋ยสูตรสูงปุ๋ยสูตรสูงกับสูตรต่ำมันยังไงฮะ
คือคำว่าปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยก็คล้ายๆปุ๋ยสูตรต่ำการที่เราจะสั่งตัดเนี่ย
อืม
อ่าเราจะตัดตามเนื้อ
อืม
อ่าตามรูปร่างของของคน ใช่ไหมคนอ้วนก็ตัดอ้วนคนผอมก็ตัดผอมแต่ถ้า
อืม อ่า
เสื้อผ้าที่เราซื้อจากห้างอะไรมันจะทรงเดียวกัน
อ่าครับ
เพราะบางทีไอ้ตัวเนี้ยมันจะเสียหายไปทิ้งไปเปล่าๆ
อืม
เพราะฉะนั้นการสั่งตัดก็ปุ๋ยก็เหมือนกันนะพืชตัวไหนต้องการ N ตรงไหนเวลาไหน K ตัวไหน
อืม อืม
P ตัวไหนเราก็ไปใส่ตามนั้นไม่ให้มันเหลือเกินไป
อืม
แล้วไม่ให้มันขาดเป็นพอดี
อืมอ่า
แต่ถ้าเราปุ๋ยสูตรสูงบางทีมันก็เหลือไปก็เท่ากับซื้อเนี่ยมาทิ้งละลายน้ำไปไปเปล่าๆนะแล้วเราทำให้ต้นทุนเราสูงด้วย
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตรคำว่าสูตรต่ำเนี่ยมันไม่ได้ต่ำแบบนั่นเลยนะมันจะ มีสิบอย่างสิบห้าสิบห้าสิบห้าสามตัวนี้สูงไป
อืมอืม
นะสิบหกสิบหก แปดสูงเกินไป
อ่าอ่า
อาจจะเหลือสิบสิบห้าอย่างเงี้ยฮะมันครึ่งหนึ่งหารสองเงี้ย
อื ม
อ่าไม่ใช่เชิงปุดต่ำที่หารสองอีกทีจากที่ปุ๋ยสูตรสูงเราหารสองลงมาให้เหลือครึ่งต้นทุนก็ลดครึ่งมันก็ใช้ได้อยู่ฮะผมคิดว่าตรงนั้น
อืม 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 ราคาก็ต่ำลง
ต่ำลงมาจากลูกหกร้อยกว่า
จากพันกว่าบาท อ่า
จากลูกพันกว่าก็เหลือหกร้อยกว่า
อืม
เกษตรกรก็รับได้เพราะ cover เอาต้นทุนที่เกษตรสินค้าเกษตรอยู่ปัจจุบันเพราะถ้ารัฐบาลไปผลักดันเรื่องสินค้าเกษตรขึ้นไปอีกทีนี้เกษตรกรกำไร
อืมอืม อ่า
ใช่ไหมเพราะผลต่างตั้งหกเจ็ดพันบาทต่อตันเนี่ยตรงเนี้ยเท่ากับ กลับคืนมาได้เลย
อืม
นะ
เพราะฉะนั้นที่เราพูดว่า ปุ๋ยสั่งตัดกับปุ๋ยสูตรต่ำนี่คล้ายกันใกล้เหมือนกัน
ใกล้เคียงคล้ายกันครับคล้ายกันเลยครับคล้ายเลยครับ
อ่า ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะที่ ท่านถือว่าได้คลุกคลีกับวงการปุ๋ยมาช้านานแล้วก็มีความเข้าใจต่อการใช้ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกร ก็เป็นการเสนอแนวทางไปยังภาครัฐ เสนอแนวทางไปยังพี่น้องเกษตรกรให้มีหลากหลายทางเลือกในภาวะที่ที่เรียกว่าอาจจะเป็นภาวะ
วิกฤต
วิกฤตนะฮะของปุ๋ย ในเวลานี้ ต้องขอบพระคุณท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีอย่างมากครับวันนี้ให้เกียรติเราหลายเรื่อง
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบพระคุณท่าน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง